มาเลยค่ะปลาดุกย่างวิย่าง6ตัวไม่หมดวิก็ไม่ทิ้งนะคะ วิก็จะทำลาบเอาเจาะทำลาบนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีผักแพรวด้วยผักแพรวก็หมดแล้วเก็บสวนแล้ว ลาบปลาดุกลาบปลาดุก ลาบปลาดุกบางคนมีมะม่วงก็ทำเป็นปลาดุกฟูได้นะคะเอาไปทอดให้มันผสมไข่ให้มันฟูฟู แต่อันนี้วันนี้ลาบ ปลาดุก ฉีกเป็นชิ้นๆแล้วก็ตำแล้วก็ฉีกโรยหน้า นะคะลาบปลาลาบปลาชอบไหม สุดท้ายก็บัวแลง น้ำ คนเรานะคะสัจธรรมเนาะ อย่าลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหน ใช่ไหมคะ ฟังเพลงไปด้วย ฉีกปลาดุกไปด้วยเลย ไม่ใช่อะไรดำๆนะวิฉีกเนื้อปลา ย่างวิได้มา6ตัวก็เลยมาย่างถ้ากินไป2ตัว มันยังเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ยำปลาดุกฟูไหมไม่ คิดถึงพ่อทำป่นปลา เมนูนี้เพื่อพ่อนะคะ พ่อวิวีชอบป่นปลามากที่สุดในโลกพ่อ อะไรที่ป่นปลาป่นกบป่นเขียดป่นสารพัดป่นน้ำพริก ปลาทูนะคะคิดถึงพ่อมาก พ่อใหญ่ผันเอ้ยมาเด้อให้ลูกรวยๆลูกขายบ้านได้แล้วลูกก็จะ หอบเงินกลับเมืองไทยแล้วพ่อ แต่เราจะเป็นอย่างไรเราไม่เคยลืมว่าเรามาจากไหนนะคะ ลาบปลาดุก มันบ่มีหมักม่วงไม่มีมะม่วงก็ใส่แอปเปิลเขียวลงไป กินกับอะไรวิวี ผักแพรวก็หมดแล้วค่ะผักแพรวก็ไปตัดจากสวนเหลือแค่นั้นละมันเหลืองมันหนาว นะคะ อย่าลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหนสุดท้ายก็บัวแลง น้ำ คิดถึงพ่อทำป่นปลาให้พ่อพ่อจ๋าพ่อ